อะที่ไม่ใช่ทำสันดานเหมือนคนเมื่อกี้กูเล่นยากเล่นกันแค่สามคนไอ้เหี้ยกว่าจะได้ที่หนึ่งภาพ
โอเคครับวันนี้เราก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็สุ่มมาเจอสาวในแชทโลกนะครับเออ
คือแบบ
เรามาดูกันนะครับว่าเราจะแบกสาวได้หรือเปล่านะครับเออ ก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สองแค่ ที่
แต่ก็แย่งท่านี้ปะ
ไม่ก็คือ มึงแบบฉีก และของแล้วก็แบบ
โห
ดูหน่อยมุมไหนใครลง
ค่อยยืดออกมา ใช้
พี่เกลียดอะแล้ว
ที่ได้เหรอ
แล้วเท้าก็เป็นหัวแบบว่า
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
หัว
ใช้ใช้ใช้
หัวเหมือนอะไรวะหัวแบนๆอะไรอะ
ใช้เล็บเล็บปีคุย
โอ้ย
แทนปากอะ
อีดอก
ถือว่ายังจับซองใหม่ได้ไม่ถึงสองล้านห้าสิบแปด
ยังไม่ถึงเนื้อถึงใน
ได้ปืนแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะมาจับใหม่ เมื่อกี้คือสองคิวปุ๊บหายเลยซองใหม่ กูตายแล้วแหละไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เลิศปะล่ะ
ถูกปากไหนสิรู้
เลย
พี่ยิงมัน แคทเธอรีนยิงมัน
สรุปพี่เขายิงมึงอะ อย่า เกิด
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
ถ้าเกิดแบบพี่ยิงมัน อันนี้คือคือกูยังพอเข้าใจนะเว้ยแต่ถ้าเป็นแคทเธอรีนพี่เขาอาจจะยิง
คือผมบอกก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฟังเสียงเพื่อนพูดไปยาวๆนะครับเพราะว่าเราอยากฟังเสียงผู้สาวพูดกันเออ
โอ้ยอีดอก
มันอาจจะยังมานะ
ไปตรงนั้น
โอ้ย
กูหายใจไม่ออกอะ
เห็นไหมเห็นไหมพี่เขายิงมัน
แหละพี่
เขาไม่ได้ยิงกู
ชื่อพี่พี่ชื่ออะไรอะเรียกลาบไก่เหรอให้เรียกลาบไก่
ไก่แซ่บๆพี่เขาชื่อไก่แซ่บ
ลาบไก่แซ่บๆนะ เฮ้ยแต่ถ้าจะเป็นแต่ถ้าเป็นไก่แซ่บมัน
ๆเท้าขึ้นเท้าขึ้น
ไปที่คลังแสง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ระหว่างไก่แซ่บกับลาบไก่แซ่บอันไหนอร่อยกว่ากัน คือในขณะที่พี่สองคนเขาแบบ
เออ
อาจจะเล่นเกมกันจริงจังและดูกลายภาพไปดูพวกกู คุยเรื่องเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
จะกดเพิ่มเลือดให้อยู่นะแต่ว่าดูแล้วพี่เขาน่าจะพันยา
มันคือเราอะ คุยกันเรื่องปัญญาอ่อน ทำให้ ได้ที่หนึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผล
หาเพื่อนเอาคำพูดนี้มาแต่ไหนอ่ะพูดเรื่องปัญญาอ่อนแล้วได้ที่หนึ่งอ่ะคืออะไรวะ
พยายามอีดอก โอ้ยเก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียง
มันจะใช่หรือเปล่า
นี่
ถ้ามันได้แชมป์เกมนี้อ่ะเดี๋ยวผมเสื้อผมเสื้อ
อีดอกสามกู
กูได้เว้ย มึงเห็นลิซ่าไหม
ไหน อีดอก แม่มึงฟ้องแม่ กูจะให้แม่มายิงมึง
เดี๋ยวแม่มึงจะกลายเป็นแคทเธอรีน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แคทเธอรีน ยิงมัน
ปัง
ยิงมันสิยิงกู
ไอตัวนี้ดิมันห้าวเดี๋ยวมันดันมาหาผมนะ
อะไรอ่ะ
ถ้ามันเล่นสลาดมันก็ดันขึ้นมาได้ เอ้ย มาเลยวะเอาดีโดนนิดนึง
โดนยิงจริงด้วย
อ่า แบบนี้หวานเจี๊ยบ นี่ไง
โดนยิงไอ้เหี้ย
ไก่แซบโดนยิง
นิ่มๆนะ นิ่มๆจัด
โอ้ยเหี้ยอย่ายิงกูเลยพี่ไก่แซบเรามาละ
มึงช่วยไก่แซบหน่อย
เราช่วยอยู่เพื่อน
ขอบคุณนะ
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
จ้าจ้าจ้า
เล่นอย่างพลิ้วอ่ะ
มึงจะเอาช็อตไฮไลท์ตลอดเลยเหรอวะเกม Free Fire เนี่ย
นั่นจริง
หมดยังอ่ะหมดยัง
มันเหมือนจะมีอีกตัวเห็นอีกตัวยิงกูกูก็เกือบสิ้นก่อนมาช่วยพี่ไก่แซบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจอแล้วหนึ่ง
นั่นไง นั่นไงอยู่นี่ไงกูจะเป็นระยาแล้วไอ้เหี้ย
ตาแล้วครับแคทเธอรีน
มันเลิศเลยแหละสรุปแคทเธอรีน
โอ้ยซองใหม่มีปืนเดียวเพิ่งเกิด
จริงซองใหม่จริง
อ้ายซองฉันอีกหน่อยกูจะได้ไก่แซ่บ
ไหนซองใหม่ซองใหม่นี่คือซองใหม่
อีดอก
ผมว่าไปล่าวงฟ้าดีกว่านะ
มันอยู่ไหนแล้วมึง กูจะไป
อยู่ตรงบันไดอ่ะอะขึ้นบันไดไปคือมันเดินเดินอยู่แล้วทีนี้มันเป็นลมล้มพับไปเลยเว้ยกูก็เลยช่วยส่งเคอให้
ไอ้สัส
ขนลุกเลยอีดอก
เตือนภัยมีนักเรียนใช้รถทอยระหว่างเดินขึ้นบันไดทำให้รถแล้วเป็นลมล้มพับ
เฮ้ยวงฟ้าไม่มีตัวจริงเนี่ย
เสียชีวิตอย่างน่าอนาถ
ปกติน่าจะมีวงฟ้าเนี่ย
เตือนภัยทุกคนนะคะ
อีดอก
มีไหมเพื่อนมีไหมวงฟ้าเนี่ย
เราก็ได้
ตัว
กูเจอ
เปิดโดนให้
เรา
ใช้
หน่อยเพื่อน
ก็ได้นะ
skill ค้นหา
อ้าวมีด้วย
อ๋อเจ้าจ๋า
และทำลายเลย
แล้วอยู่นี่ไง
ตีหนึ่งได้นะเนี่ย เฮ้ย
เจอแบบนี้กูเครียด
ซ้ายมาซ้ายมา
กูนี่แหละเครียดกับตัวเองแล้วหนึ่งคนมึงไม่ต้องไปเครียดกับเราหรอกเดี๋ยวเราเครียดกับตัวเองเองกูก็เครียดกับตัวเอง
มีเยอะแยะเลยอ่ะ
ปัญญาอ่อนได้ขนาดนี้
เครียดกับจริง
อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำ
Double kill.
เฮ้ย
ไอ้น้องเล่นผิดคนแล้วเพื่อนไอ้น้อง
กูเกือบติด
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหว
เล่นผิดคนแล้วน้อง
อุ้ยมันยังมีอีก
อะ
Triple kill.
ได้มาสามคนแต่เกาะกูจะแตกแล้วขอพันเกาะกันอืม
skill cooldown อยู่
ที่ซ่อมเกาะก็มีอยู่อันเดียวไอ้สัส
ไปที่คลังแสง
อุบาทอุบาท
โอ้โอ้แสบจมูก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อันแน่อยู่ไหนล่ะคะอยู่ไหนล่ะคะพี่ แล้วคือมึงคนผู้คนมากมายแต่เลือกที่จะยิงกู กูต้องรู้สึกยังไง ดีใจไหม แบบ โอ้ว้ายมีตั้งสี่คนแต่เลือกที่จะยิงกูขอบคุณมากเลยค่ะอย่างนี้เดี๋ยว
อัจฉริยะอีดอกอืม
ก็มันยิงกู กูอีเชี่ยมันตายยังตายแล้วกูอยากวิ่งไปซ้ำอัพปืนมาก
Quadra kill.
แต่กูทำไม่ได้ เพราะมันตายแล้ว เยอะ ยิงมัน
เอายิงกู
ยิงมันยิงมัน
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
จ่อเพื่อนจ่อลุมจ่อเพื่อน
อีดอก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ไม่โดนได้ไงวะ
พี่เขายิงมันดาวแล้วด้วย
ไม่โดนได้ไงวะสอดนี้เหวอ เหวอเลย
หมดเลยเนาะ
เดี๋ยวมึงเจอแคทเธอรีนอีดอก
แคทเธอรีน ยิงมัน
โอ้ยกูเริ่มท้อ เมื่อกี้กูเชื่อมใครวะ
เมื่อกี้มึงเชื่อมกับกูเพื่อนแต่ว่ามันอยู่ห่างกันเราอยู่ห่างกันเกินไปแบบประมาณยี่สิบห้าล้านเมตรเพื่อน
เออเลิศ
ทรียิงมัน ป้ากูบอกให้มึงยิงมันไม่ใช่ยิงกูเอาใหม่ ค่ะ
ข้างแนนจ้ะ
เออกูเนี่ยจะสิ้น โดนสองนัด
อืม โอ้
นี่ไงถ้าเกิดโดนสองนัดเป็นซองใหม่ก็ตายแล้ว แล้วทำไมมันไม่ตายวะ อ๋อเขาเป็นสไนเป็นสไนมันก็ตายไม่ใช่เหรอวะสองนัดเผลอๆนัดเดียวตายด้วย
อ่ะเอามาให้หมด
กูรวยกว่ามึง
แหมตัวสิบเจ็ดบาทไหนมีแผลปะ
พอดีกูไปวิ่งปล้นทรัพย์คนอื่นมากูเลยมี
เลิกเรืออีดอก
เจออย่างนี้เจออย่างนี้หนูแจ้งข้อหานะคะ
โอ้ย แม่กู
ข้อหา แจ้งข้อหาแจ้งข้อหาทำตัวปัญญาอ่อนไม่ดูสถานที่
Unstoppable.
เฮ้อ หมายถึงกู
ไม่เอา
เฮีย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พูดยังไงให้เป็นที่สอง
เฮ้อ
Rampage.
อุ้ยพี่เขาเจ็ดคิวแล้วอะคิวเดือด
พี่มันจะเกินไปแล้วพี่จะเกินไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ
พี่ต้องคือพี่จะเล่น
ที่เรายิงไปสิบสามตัวแล้วมีตัวเพิ่งลงข้างหน้ามึงเลยวิว
คือพี่จะเล่นคนเดียวครึ่งแมปมันก็ไม่ได้ไหม แบ่งคนอื่นเล่นบ้าง
แคทเธอรีน
ไม่เอา
ยิงมัน
ยิงอยู่ค่ะยิงแล้วค่ะ
แคทเธอรีนระวัง
อาเจียงนะคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พอดีว่าอยู่ดีหนูก็อยากเป็นแคทเธอรีนนะครับ
แคทเลนเนมันเสียงเป็นเสียง
รู้ไหม จริงแล้วแคทเธอรีนสามารถยิงศัตรูได้แต่รู้ไหมทำไมมันถึงเลือกยิงเจ้านาย
ไม่รู้
เพราะว่าเจ้านายมันรวยไงถ้าเกิดเจ้านายมันตายแล้วก็สามารถเอาขโมยทรัพย์สินมันมาได้ใช่ปะ
แซบแซบกูตาย
กินต้มแซ่บเขาลงมาละ
โอ้โหเหี้ยอะไรไก่แซบอีดอก
โอ้อะไรเนี่ยจะตายให้ปืนรูดนะเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลยมันก็แซ่บๆเหมือนกันอะ
โอ้โหอะไรวะเดี๋ยวผมวางเป้าดีๆแล้วนี่ไง
เออไป
โอ้ อะไรวะ
เจ้าแล้วอีสกอยสองตัว หลังไอ้วอลสีเขียว
ศึกนี้เดือดเราจะครองแชมป์
โอ้โห อีดอกแป๊บ
เพื่อนกด
อยู่ๆวิ่งออกมาจากตู้แล้วมาชุบกู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จัดไป
โอ้ตายเพื่อนกูเลือดเท่าหมอย แตงพี่
เรียงนะ
ขอบคุณนะ
มันมาแล้วพี่
Killing spree.
มึง เอ็ม พี ไฟ สาม
ไอหยกไม่อยู่
ว้ายสมน้ำหน้าหนีพวกกูไปนอน
ขอของหน่อย
สมน้ำหน้า
โอ้ยไม่โดน
แคทรีนมันยิงกรู
เฮ้ยดันดีไหมเนี่ย ถอยดีกว่า
ว่าทำไมเลือดเด้งยังวะ
ผมกลัวโดนตุ๋ยอ่ะ
เลือดอะ
ถ้าผมเข้าไปผมว่าจะโดนตุ๋ยอ่ะเอา
เออเลิศค่ะเรื่องมึงเด้งเด้งแบบบุบบับบุบบับบุบบับ
หลัง ไม่ดูหลังหน่อยเหรอเพื่อนเอ้ย
เด้งเหมือนมึงก็หูเด้งวะอีดอก
Killing spree.
ถ้าแรงมึงเด้งอย่างนี้บ้างก็ดีนะ
จะไปไหนโผล่มา โผล่มา
อะ
โผล่มาหัวแตกถ้าไม่โผล่ก็รอดไป
หมายถึงเกมเด้ง
อ่าเองไม่โผล่เองรอด
อืมเดี๋ยวจะเด้งออกจากตี้นี่แหละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่าได้เพื่อน
กูนี่จะเด้งออกจากตี้เน็ตหลุด
ดาว
อาเตียงนะ
เฮ้ย ยี่สิบสองคิวแล้วตีเราอะ
เอ้ย Amazing พี่เขาคนเดียวก็สิบคิวแล้ว
เออ เลิศนะ
มึงอยู่ไหนอะคือมึงยิงกูไปจากที่ไหนที่ใด
อะไรวะไปลอยหลังเพื่อนเฉย ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ยิงมาจากที่ใดกูไม่ทราบค่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บไอ้ตัวข้างหลังเพื่อนกัน
อย่างน้อยมึงก็แบบโผล่มาเป็นตัวเป็นตนให้กูเห็นหน่อยได้ไหมไม่ใช่ว่าแบบเหมือนสัมภเวสีอย่างเงี้ย กูแอบกลัว
แอบใช้คำว่าแอบกลัว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก ระยะ
มันเจ็บแล้วเพื่อน
ไหนไหนมาให้ไหนมาให้ไหน
อยู่ไหนล่ะอีดอก
ขอของหน่อย
ข้างในนั้นมันออกละ นั่นแหละเพื่อน
แตกหนึ่งตี้นั่งดูยาวๆนะพวก
โอ้ยสกาสามขอบคุณเอามาเซิร์ฟ
ชีเสิร์ฟมากวิ่งลงเขามาสองตัว
โอ้โหข้างหน้าผมลืมเลยเพื่อนมาช่วยหน่อย
ตอดอยู่
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยมึงไอ้วอดจุนเจือน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อีตัวตรงเครื่องบินตายแล้วเหรอวะ
ขอบคุณนะ
กูเหมือนคนตั้งไอ้วอตาเขอะ โอ้บานเลยค่ะพี่ บานกว่าหน้าเพื่อนกูตอนยิ้มอีก
ใช่
ไม่ใช่มึงเพื่อนใจเย็น ใจเย็นๆนะหนูให้เรารู้กันแค่สองคน
เจ็ดร้อยแปด
ดาวเลยน่ะ
โอ้ยอีดอกกูจะโฟกัสตรงไหนกันดี
ก็ก็กูควรพวกกูควรโฟกัสตรงไหนคือมันมีที่ให้โฟกัสเต็มไปหมดเลย เอาละ
เฮ้ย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 
นั่งหัวไปแล้วค่ะอีกมันไม่ตาย มันเจ็บไปทั้งอีกตายละ
Killing spree.
เดี๋ยวจะกลัวผงซักฟอกเป็นโปรให้มึงเองโอเคปะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ มัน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 ไม่มันมันมันไม่ล็อกเป้าให้กูอ่ะ
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนม
โอ้ย
ไม่รู้
า
มึง ทำไมอ่ะ
เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยเหลือสองตัว
ตะขบสี่แม่ง
สองตัวท้ายเขาได้ปะเพื่อน
กูทิ้ง scope ไปดอกเออพอกูทิ้ง scope แล้ว อ่าแสดงว่ามันเป็นที่ scope
อ้าว
จริงด้วย
อ้าว ซ้ำกูอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำกู อย่าซ้ำกูอย่า
ขอมีชุบนะเพื่อนขอจัดเลย
กูจะสิ้นสิ้นเลย
ไม่รอนะ
ไหน
อิงโดนนี่
ศพมึงมีอะไรเอามาเก็บ
กูก็อยู่หลังต้นไม้นะกูจะสิ้นได้ไง
มันเป็นที่ scope สี่กูใช่ปะ
น่าจะใช่แหละ โอ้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 หัวเลยพี่ชาย ที่เขาแบบงูกับ โหดด้วยคนเลยอะ
เฮ้ยเอาว่ะเราสามารถแบกสาวได้อะครับโอ้โห
เฮี้ยเลยเฮี้ยเลยที่เขาคิวโหดเกินอะ
ก็ครับ อย่าลืมนะครับก็สำหรับใครที่ดูจบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย